ระบบจัดการสินค้า เราจะมีให้เลือกหน้าล็อกอินว่า เราเป็นผู้ใช้ประเภทไหน แล้วก็มีอีเมล รหัสผ่าน แล้วเราจะเข้าไปที่ผู้ดูแลระบบ เลือกอีเมล แล้วก็รหัสผ่าน ถ้าสมมติว่ารหัสผ่านไม่ถูก ก็จะขึ้นว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้องเข้าไม่ได้ แต่ถ้ารหัสผ่านถูก อีเมลไม่ถูก ก็จะขึ้นว่าอีเมลและสิทธิผู้ใช้ไม่ถูกต้อง ก็จะไม่สามารถเข้าได้ค่ะ แล้วถ้าเป็นประเภทผู้ใช้ไม่ถูก แต่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านถูก ก็จะเข้าไม่ได้เหมือนกันค่ะ อันดับแรกเราจะไปที่ผู้ดูแลระบบ หน้าหลักจะมีจัดการพนักงานประเภทสินค้าแผนก ประเภทการจ่าย แล้วก็ดูข้อมูลสมาชิกค่ะ มีแถบเมนูข้างบนให้เลือก จัดการพนักงาน ตรงนี้จะเป็นรายการพนักงานค่ะว่าพนักงานเรามีใครบ้าง สามารถเพิ่มพนักงานได้ ชื่อ แล้วก็ใส่เบอร์ อีเมล แล้วก็เลือกสถานะ เลือกแผนก แล้วก็บทบาทให้เป็นพนักงานแผนกต่างๆ อันนี้เป็นแผนกผลิต เพิ่มพนักงานเรียบร้อย จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถแก้ไขพนักงานได้ เปลี่ยนแผนกเป็นแผนกบัญชี หรือจะเปลี่ยนอีเมล อย่างนี้ก็ได้ แก้ไขได้นะคะ แล้วก็สามารถลบพนักงานได้ ต่อไปจัดการประเภทสินค้า อันนี้คือดูรายการประเภทสินค้านะคะ สามารถเพิ่ม แล้วก็เพิ่มรูปได้ รายละเอียดคือ ก็บันทึก ก็คือเป็นเพิ่มประเภทสินค้าแล้วนะคะ ขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็แก้ไข อาจจะไม่เอา iPad เปลี่ยน หรือเป็นปิดใช้งาน ก็จะนี่ค่ะ เปลี่ยนแล้ว แล้วก็มีบอกวันที่สร้างแล้วก็เวลา ถ้าไม่ต้องการก็สามารถลบ เรียบร้อยไม่มีแล้วค่ะ ต่อไปจัดการแผนก รายการแผนกก็จะขึ้นประมาณนี้ แล้วก็มีวันที่สร้าง เพิ่มแผนก บันทึก ตรงนี้นะคะ แก้ไข บริการเฉยๆ ก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็ลบได้ ต่อไปประเภทรายจ่ายประเภทการจ่าย ก็จะมีรายการประเภทการจ่าย สถานะ วันที่สร้าง สามารถเพิ่มประเภทการจ่ายใหม่เป็นผ่อนจ่าย โอเค ขึ้นแล้ว สถานะใช้งาน แล้วก็แก้ไข ปิดสถานะ ไม่ก็แก้ไขรายละเอียด เรียบร้อยค่ะ สามารถลบได้ ก็จะหายไปแล้ว แล้วก็อันสุดท้ายเป็นดูข้อมูลสมาชิก อันนี้คือผู้ขายสมัครสมาชิกเข้ามานะคะ ในที่นี้เราจะมีแค่2คน เราไม่สามารถแก้ไขได้ เราดูได้อย่างเดียว แต่สามารถลบผู้ขายได้นะคะ ก็จะเป็น ลบเรียบร้อย ต่อไป ไปที่ พนักงานแผนกต่างๆ อันนี้จะเป็น ผู้ใช้คือสมชาย แผนกบัญชี แต่ถ้า เราเลือกพนักงานแผนกต่างๆ เปลี่ยนอีเมล สักครู่นะคะ มีพนักงาน อีเมลเราใส่ไม่ถูก มันก็จะไม่สามารถเข้าได้ คนนี้ เป็นแผนกผลิต ในพนักงานแผนกต่างๆ เราสามารถ สร้างคำขอซื้อ เลือก สินค้าที่เราจะขอซื้อนะคะ เอาเป็น ลำโพง 1ตัว แล้วก็สามารถเพิ่มรายการได้ว่าเราจะ ขอซื้ออะไรอีก เพิ่มจำนวน ราคาเราไม่สามารถเพิ่มได้นะคะ แล้วก็วันที่ต้องการสินค้า อาจจะต้องการวันที่ 26 หรือถ้าไม่ต้องการ เพิ่มต้องการแค่ตัวเดียวก็ลบ ได้ค่ะ แล้วก็ส่งคำขอซื้อ อันนี้คือเมื่อกี้นะคะที่เรา ขอซื้อไปดูรายละเอียด มี ข้อมูล ผู้ขอซื้อแผนกวันที่ต้องการใช้ ปริมาณรวม มีสถานะดูว่าอนุมัติหรือยังนะคะ อันนี้คือรออนุมัติก็จะยังไม่ขึ้น ผู้อนุมัติแล้วก็วันที่อนุมัติ สามารถพิมพ์ได้ นี่ค่ะ พิมพ์ใบขอซื้อ แล้วก็ ถ้าสมมติว่า คำขอซื้ออนุมัติไม่ผ่าน ก็สามารถ กดสร้างใหม่ เพื่อขอซื้อใหม่ได้ค่ะ พอเราขอซื้อไปแล้ว ก็จะไปที่ หัวหน้าแผนกต่างๆ เมื่อกี้แผนกบัญชี เราก็ต้องไปที่หัวหน้าแผนกบัญชีค่ะ ดูว่าเมื่อกี้ คนขอซื้อคือ สมชายใจดี ขึ้นสถานะว่ารออนุมัติดูรายละเอียด ในรายละเอียดก็จะมีชื่อผู้ขอแผนก วันที่ขอแล้วก็วันที่ต้องการ ใช้ มีสถานะขึ้นว่ารออนุมัติก็คือให้หัวหน้าแผนก บัญชีเป็นคนเช็คว่า ควรอนุมัติหรือเปล่า แล้วก็ อนุมัติ สถานะก็จะขึ้นเป็นอนุมัติค่ะ ดูรายละเอียดได้ก็ ขึ้นเป็นอนุมัติเหมือนกัน แล้วก็กลับ ในหน้าของหัวหน้าแผนกสามารถเลือกดูได้นะคะว่าใครเป็นคน ขอซื้อ ดูว่า รออนุมัติกี่อันก็ได้ขึ้นตรงนี้ มีอนุมัติแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูสถานะทั้งหมด แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือก ผู้ใช้อื่น ผู้ขออื่นก็จะไม่ขึ้นเพราะว่าไม่มี คนนี้ แล้วก็ พออนุมัติแล้วไปที่ พนักงานจัดซื้อ ในหน้าของพนักงานจัดซื้อนะคะ จะมี รายการของใบขอซื้อ ใบเสนอราคา ใบคำสั่งซื้อ มีดูภาษีประจำเดือนนี้ แล้วก็ยอดรวมของเดือนนี้ มีจัดการสินค้า ใบขอซื้อ ใบเสนอราคา ใบสั่งซื้อ แล้วก็รายงานภาษี เราไปที่ ใบขอซื้อเปิดประกาศนะคะ เมื่อกี้ขอซื้อมาคือคนนี้ขึ้นสถานะว่ารอเปิดประกาศ ส่วนอันไหนที่เปิดประกาศแล้วจะขึ้นว่าเปิดประกาศแล้วนะคะ แล้วก็กด เปิดประกาศ แล้วมันก็จะไปที่ ผู้ขาย ผู้ขายถ้าสมมติว่ายังไม่มี บัญชีนะคะ ถ้ายังไม่สมัครบัญชีก็สมัครใหม่ตรงนี้นะคะ แต่ว่า สมัครใหม่ เป็นชื่อบริษัท ชื่อผู้ติดต่อ มีเบอร์โทร แล้วก็อีเมล เป็น ที่อยู่ ตั้งรหัสผ่าน แล้วก็มีให้ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเรียบร้อย เราสามารถทดลองเข้า ก็เข้าได้นะคะ แต่ตอนนี้จะยังไม่มีรายการขอซื้อของ JIB เมื่อกี้ที่รายการขอซื้อนะคะ จะขึ้นตรงนี้ มีลำโพงแล้วก็กระดาษ ให้เราเสนอราคา ให้ผู้ขายเสนอราคานะคะ ก็ถ้าเราไม่ชอบราคานี้ก็เปลี่ยนเป็น แล้วก็เปลี่ยนวันที่เสนอราคาได้ ตรงข้อมูลของคำขอซื้อนะคะ จะมีหมายเลข วันที่ขอซื้อ ผู้ร้องขอซื้อ แล้วก็วันที่ที่ต้องการใช้นะคะ มีดูรายละเอียดข้อมูล ราคาเริ่มแรกที่ยังไม่รวมแวต แล้วก็มีราคาแวต ราคารวมนะคะ แล้วก็บันทึกใบเสนอราคา เมื่อกี้ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถ มันจะมาขึ้นอยู่ตรง รายการเสนอราคา เราสามารถแก้ไขได้อีกครั้ง แล้วก็สามารถลบได้ ลบเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ แล้วก็พอเราเสนอราคาไปแล้ว เราจะไปที่ พนักงานจัดซื้อ เพื่อ ดูแล้วเปรียบเทียบราคานะคะ อันเมื่อกี้ที่เข้ามาจะเป็น นี่ 5,000 ดูรายละเอียดข้อมูลได้ตรงนี้ แล้วก็ สามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะเปรียบเทียบราคา อันไหนกับอันไหน ถ้าอันนี้ก็จะขึ้น ผลการเปรียบเทียบราคานะคะ ก็จะขึ้นบอกว่า อันไหนถูกกว่าอันไหน แล้วแพงกว่าเท่าไหร่ แล้วก็กด ออกใบสั่งซื้อ ถ้าอยากเลือกหลายอันแต่ว่า ไม่อยากกดสามารถกดเลือกทั้งหมดได้นะคะ ถ้ากดเลือกทั้งหมดเปรียบเทียบก็จะขึ้นแบบนี้ จะบอกแค่ว่าอันไหนราคาถูกที่สุด แล้วออกใบสั่งซื้อ เราอยากเลือก อันนี้ สามารถเลือกใบเสนอราคาได้ที่ตรงนี้นะคะ เราสนใจอันนี้ แล้วก็เลือกวันที่ของ วันที่ต้องการของ แล้วก็บันทึก จะขึ้นว่า สร้างใบสั่งซื้อสำเร็จนะคะ แล้วจะขึ้น มาที่ รายการใบสั่งซื้อ ขึ้นสถานะว่ารออนุมัตินะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ สามารถลบได้ถ้าเราไม่ต้องการแล้ว ไม่ต้องการขาย แล้วก็ไปที่ อันเมื่อกี้จะเด้งไปหน้าของ หัวหน้าแผนกจัดซื้อเพื่อให้หัวหน้าแผนกจัดซื้ออนุมัตินะคะ ตรงนี้ คำขอซื้อเมื่อกี้ก็คือตรงนี้นะคะ เป็นขึ้นว่ารออนุมัติ มีไม่อนุมัติแล้วก็อนุมัติ เราเลือกอนุมัตินะคะ อนุมัติแล้วสถานะก็จะเปลี่ยน แล้วก็ พอหัวหน้าแผนกจัดซื้ออนุมัติ ก็จะเด้งไปที่หน้าของผู้ขาย มาดูที่ ใบคำสั่งซื้อนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นอนุมัติแล้ว แล้วก็ดูรายละเอียด ค่ะ แล้วก็มีอันนี้คือในส่วนของผู้ขาย หมดไปแล้วนะคะ กับหน้าหลักก็จะมี รายการขอซื้อ รายการเสนอราคา แล้วก็ใบคำสั่งซื้อ มาดูกันที่ส่วนของ พนักงานจัดซื้อ จะมีให้ดูภาษีนะคะ ก็จะขึ้น รวมราคาทั้งหมดที่เรา ขอซื้อไป คือตรงนี้ แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ แล้วก็หน้าของ พนักงานจัดซื้อสามารถจัดการสินค้าได้ ตรงแถบเมนูตรงนี้นะคะ อันนี้คือรายการสินค้าที่เรามี เราสามารถเพิ่มรายการสินค้าได้ เป็น แล้วก็เลือกประเภทสินค้า คงเหลือก็คือสินค้าที่คงเหลือในคลังนะคะว่ามีเท่าไหร่ 30 ขั้นต่ำ ก็คือถ้าต้องการ ถ้าต่ำกว่านี้ก็คือให้ขอซื้อสินค้าเพิ่มนะคะ สัก 10 ราคาต่อหน่วย พัดลมตั้งโต๊ะ หน่วยเป็นเครื่อง ก็บันทึก เมื่อกี้พัดลมก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ รหัสก็คือมันจะแรนดอมให้เองนะคะว่าคือรหัสอะไร เราสามารถแก้ไขได้ เป็นเปลี่ยนขั้นต่ำ 15 ราคา บันทึกข้อมูลเมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนตรงนี้แล้วนะคะ สามารถลบได้ เอาขึ้นให้เรายืนยันว่าเราจะลบไหม เรียบร้อยแล้วนะคะ สินค้าเมื่อกี้เราลบไปแล้ว และนี่คือทั้งหมดของระบบจัดซื้อสินค้าของกลุ่มเรานะคะ ขอบคุณค่ะ